กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมประจำวันอังคารที่ 26 มีนาคมนะครับผมคู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งหยิบขึ้นมาพูดคุยวันนี้ก็จะเป็นศึกของฟุตบอลยูโรนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางเจ้าบ้านเวลนะครับผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางโปแลนด์ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 02:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมามีเจอกันอยู่ที่ 5 นัดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นของแสลงของเวลเหมือนกันนะครับผม 5 นัดที่เจอกันมานี้ทางเวลยังไม่สามารถเอาชนะทางโปแลนด์ไปได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ ทางโปแลนด์สามารถเอาชนะไปได้ถึง 5 นัดติดต่อกันแล้ว แล้วก็ทางเวลก็ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างแย่นะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเวลกันต่อ 10 นัดล่าสุดของพวกเขาถือว่า ผลงานค่อนข้างดูดีนะครับผมเวลก็ ตอนนี้คือไม่แพ้มาแล้วถึง 6 นัด 7 นัดติดต่อกันนะครับผมตอนนี้ทางเวลนี้ 7 นัดล่าสุดตอนนี้นี่มีเสมออยู่ที่ 3 นัดและสามารถชนะมาได้ที่ 4 นัด และด้านการทำยอดของทางเวลตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีเหมือนกันนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางโปแลนด์กันต่อ 10 นัดล่าสุดของพวกเขาผลงานของทางโปแลนด์ก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกัน 10 นัดนี้พวกเขาสามารถชนะมาได้ที่ 6 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปแค่ 2 นัดเท่านั้นเอง ทางโปแลนด์ก็ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึง 5 นัดติดต่อกันแล้วด้วยนะครับตอนนี้ แต่ว่าด้านการทำยอดของทางโปแลนด์ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ 5 นัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 3 นัด และแพ้ไปที่ 2 นัดนะครับผม เราไปดูกันต่อที่เรทราคาโตให้ไปที่ปปนะครับโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูก ก็สำหรับผลงานของทางเวลนะครับผมเวลาเจอกับทางโปแลนด์นี่ค่อนข้างที่จะเป็นของแสลงสำหรับเวลนะครับผมเพราะว่า เวลนี่ยังไม่สามารถเก็บชนะมาได้เลย 5 นัดที่เจอกันมานี้แพ้รวดเลยนะครับผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่านัดนี้จะเป็นนัดที่ 6 หรือเปล่า สำหรับนัดนี้แล้วถ้าดูกันที่ประวัติตอนนี้นะครับผมเพราะว่าผลงานส่วนตัวที่เจอกันมานี้มันตั้งแต่ปี 2022 นะผม 23 ก็ไม่ได้เจอกันเลยแล้วปีนี้ก็ 24 แล้วก็ ผลงานส่วนตัวตอนนี้ค่อนข้างที่จะให้ไปทางเวลนะครับผมบอลยืนหนึ่งก็ ยังมองไปที่ทางเวลที่มีผลงานตอนนี้ที่ดูดีกว่านะครับอย่างเช่นนัดล่าสุดนี้ก็เวลก็สามารถเอาชนะทางฟินแลนด์ไปได้ถึง 4-1 ประตูเลยนะครับ สำหรับนัดนี้ก็ขอให้ไปทางเจ้าบ้านนะครับผมให้ไปทางเวลในเรทราคาที่ปปเราไปดูกันต่อคู่ที่2นะครับผมก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางยูเครนเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางไอร์แลนด์ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 02:45 น.ของคืนนี้ ส่วนทางด้านผลงาน head to head ที่เจอกันมามีเจอกันอยู่แค่ 2 นัดเท่านั้นเอง แล้วก็ทางยูเครนยังไม่สามารถเอาชนะไปได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางยูเครนตอนนี้ 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปแค่ 2 นัดเท่านั้นเอง ตอนนี้ทางยูเครนก็สามารถทำยอดออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมสามารถทำยอดออกมาได้ที่ 6 นัดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับ ตอนนี้ผลงานของทางยูเครนทำยอดได้สวยและด้านเก็บชนะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเจอศึกหนักกับทางอิตาลีก็เสมอกับทางอิตาลีไปที่ 0-0 ประตูนะผมเสมอกับ สามารถเอาชนะทางมอนตาไปได้ที่ 1-3 ประตูนะครับผมแล้วก็เสมอกับทางอังกฤษด้วยไปที่ 1-1 ประตูทางผลงานของทางยูเครนก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับผมทำผลงานกับทีมใหญ่ๆก็ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ทำยอดออกมาได้ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางไอร์แลนด์กันต่อ 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 4 นัดทางไอร์แลนด์ตอนนี้ก็กำลังเก็บสถิตินะครับผมทำยอดให้กับนักลงทุนไปได้ที่ 4 นัดติดต่อกันแล้ว ผลงานของทางไอร์แลนด์ไม่แน่ใจว่าจะหยุดในตอนนี้ไหมหรือว่าทางยูเครนจะหยุดนะครับผม ก็ทางยูเครนก็สามารถทำยอดให้กับนักลงทุนมาได้ถึง 6 นัดติดต่อกันแล้วไม่แน่ใจว่านัดนี้จะเป็นนัดที่ 7 หรือเปล่านะครับ เราข้ามไปดูกันต่อที่เรทราคาให้ไปที่ทางยูเครนต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกควบ สำหรับผลงานของทางยูเครนแล้วก็ค่อนข้างดีกว่าทางไอร์แลนด์ค่อนข้างเยอะนะครับผมยูเครนเล่นกับทีมใหญ่ก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับไม่ได้เป็นรองขนาดนั้นสำหรับที่เจอกับทางไอร์แลนด์แล้วต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกก็ค่อนข้างที่จะ ดูดีสำหรับยูเครนอยู่นะครับผมนัดนี้ก็ให้ไปทางยูเครนนะครับในเรทราคาที่ยูเครนต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่3นะครับผมก็จะเป็นศึกของการชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นการเปิดบ้านของทางนอร์เวย์ เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางสโลวาเกียทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 01:00 นของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านผลงาน head to head ที่เจอกันมามีเจอกันอยู่ที่3นัดนะครับผมก็จะเป็นทางนอร์เวย์ที่มีผลงานสวยกว่าสามารถชนะไปได้ที่2นัดและแพ้อยู่ที่1นัด ก็เจอกันแค่3นัดแล้วก็เจอกันตั้งแต่ปี 2022 แล้วด้วยก็ค่อนข้างห่างไกลนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางนอร์เวย์ตอนนี้กันบ้างนะครับผลงานตอนนี้ถ้าดูแล้วก็ ค่อนข้างกลางๆอยู่นะครับผมผลงานตอนนี้ก็10นัดนี้สามารถชนะมาได้ที่5นัดเสมอ2และแพ้ไปที่3นัดนะครับแต่ว่าด้านการทำยอดของทางนอร์เวย์เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย10นัดของเขาตอนนี้เนี่ยสามารถทำยอดออกมาได้แค่3นัดเท่านั้นเองนอร์เวย์ตอนนี้ฟอร์มปีนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางสโลวาเกียกันบ้าง10นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่7นัดและมีแพ้อยู่ที่3นัดนะครับผม ด้านการทำยอดของทางสโลวาเกียตอนนี้นี่10 นัดของพวกเขานี่เสียยอดไปแค่2นัดเท่านั้นนะครับผมถ้ามาเทียบกันที่ผลงานตอนนี้นะครับผมทางสโลวาเกียค่อนข้างที่จะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับก็ทางสโลวาเกียก็แพ้ให้กับทางโปรตุเกสไปแค่3-2 ประตูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางลักเซมเบิร์กก็สามารถชนะทางลักเซมเบิร์กไปได้ที่0-1 ประตูนะครับผมผลงานของทางสโลวาเกียตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะ พอสู้กับทางนอร์เวย์ได้ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะครับ rate ราคาตอนนี้ให้ทางนอร์เวย์ต่อไปอยู่ที่ครึ่งควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมตอนนี้แล้วก็ มีโอกาสที่ทางนอร์เวย์จะสามารถชนะอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ชนะก็ไม่น่าจะขาดนะครับน่าจะไปที่1-0 หรือไม่ก็ 2-1 เท่านั้นนะครับผม ราคาที่โต๊ะมันให้มาอยู่ที่ครึ่งควบลูกนี้ถ้าลองวัดใจไปที่ทางสโลวาเกียน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าโดนนำจริงๆก็น่าจะเสียแค่ครึ่งเดียวนะครับผมก็ได้เวลากินน่าจะกินเต็มนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็ ขอไปทางบอลรองนะครับผมให้ไปที่ทางสโลวาเกียใน rate ราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ